ที่เวสต์มินสเตอร์ค่ะเขาเป็นศูนย์สอบด้วยคือเป็นศูนย์สอบคอมการที่แบบเราอะได้ฝึกในห้องนั้นจริงๆอะค่ะเราก็จะคุ้นกับพวกเครื่องเสียงหูฟังแล้วมันก็ทำให้เราอะลดการตื่นเต้นแล้วก็มีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะชื่อแยมนะคะเรียนคอร์ส Advanced IELTS อะค่ะสอบได้ เจ็ดจุดศูนย์ ค่ะ มีการบ้านทุกวัน มีการบ้านให้ทำทุกวันก็ส่วนใหญ่จะเป็นการบ้านแบบ reading กับ writing ก็คือแบบอาจารย์นะคะเขาจะแบบใส่ใจนักเรียนแล้วก็แบบคอยแก้ไขให้ตลอดก็คืออีเมลถามเขาได้ตลอดทุกเรื่องอะค่ะ feedback ค่ะเขาก็จะเอามา feedback หน้าห้องเลยว่าแบบว่าเราเขียนเป็นยังไงต้องแก้ยังไงเพื่อที่เพื่อนในห้องค่ะจะได้รู้ด้วยว่าตรงเนี้ยมันผิดหรือถูกยังไงคนไหนดีเขาก็ชมคนไหนทำผิดเขาก็จะเหมือนบอกว่าเอ้ยเป็น mistake นะทุกคนต้องรู้นะว่าแบบตรงเนี้ยมันไม่ควรเขียนอะไรเงี้ยก็คือเราอะค่ะไม่ได้เรียนรู้แค่ข้อผิดพลาดของตัวเองเนาะเราเรียนรู้แบบข้อผิดพลาดของเพื่อนในห้องด้วยเพื่อที่จะเอามาพัฒนาตัวเองอะค่ะ ไม่เคยเลยต้องบอกว่าไม่เคยอ่านไม่เคยสอบไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับ IELTS เลยคือศูนย์นะคะรู้แค่ว่าโอเคมีสี่ part แค่นั้น เยอะมากเพราะว่าที่เนี้ยคือมีแบบฝึกหัดแบบเรียกว่าไอตัวเล่ม IELTS อะค่ะก็คือมีตั้งแต่แบบเล่มเจ็ดเลยมั้งจนถึงแบบปัจจุบันแล้วก็มีไฟล์เสียงให้ฟังผ่านคอมตลอด ตื่นเต้นนะสอบที่เวสต์มินสเตอร์แหละค่ะตรงที่ตึกแจสมิน คือคอมมันง่ายก็ดีว่า writing อ่ะคือดีมากเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบ แก้ได้เลยอ่ะไม่ต้องลบไม่ต้องอะไรคือถ้าเป็นเขียนนะมันจะต้องมีการแบบลบขีดค่าหรือเขียนใหม่แต่แบบถ้าพอมันเป็นคอมมันก็เหมือนเราสามารถที่จะแบบแก้มันตรงนั้นได้เลยแล้วในส่วนของ part reading อะค่ะมันก็คือ copy paste ได้เลยแบบไม่ต้องเขียนเองเพราะว่าถ้าเขียนผิดก็คือผิดเนาะเอออันนี้ก็เหมือนแบบ copy paste ไปแปะได้เลย ก็มีนะก็คือจริงๆอะพอได้เจ็ดอะค่ะยำก็ไปโพสต์ลง Facebook เนาะว่าแบบยำได้เจ็ดเพราะอะไรแล้วเรียนที่ไหนมาก็มีเพื่อนอะทักมาถามว่าแบบเออเรียนที่ไหนเป็นยังไงแนะนำหน่อยแบบรีวิวให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเนี้เวสต์มินสเตอร์เขาเปิดสาขาใหม่ที่สามย่านมิตรทาวน์เดินข้ามจากจุฬามาสามย่านมิตรทาวน์ได้เลยค่ะอยู่ชั้นสามข้างๆกสิกร